เปลี่ยนหลอดไฟได้ง่ายๆด้วยตัวคนเองครับ ถึงจะอยู่สูงขนาดไหนก็นี่ครับ ที่เปลี่ยนหลอดไฟเพดาน ใช้ได้กับ ขนาดทุกหลอดครับ เนื่องจากว่าสามารถที่จะทางกว้าง หดได้ครับ นี่ ตามขนาดของ หลอดทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นหลอดตะเกียบ หลอดกลมต่างๆ จะมีตัวจะมีตัวเลขบอกครับขนาดแต่ละหลอดว่าควรที่จะ หุบทางขนาดไหนครับ สามารถใช้ได้กับไม้ไผ่หรือแม้กระทั่ง พวกไม้ต่างๆ มีตัวล็อกครับ นี่บิดให้แน่น นี่ครับแต่เป็นแบบนี้ไม่ทำให้หลอดแตกครับ เนื่องจากว่าเป็นที่ พลาสติกนุ่มๆอยู่ตรงนี้ครับ สวมเข้าไปแบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็ใช้วิธีการหมุน บิดต่างๆ ได้ง่ายๆ หามาใช้กันดูครับผมที่เปลี่ยนหลอดไฟ หลอดเพดาน